พาเก่งหน่อย มาทุกคนช่วยด้วย
Sorry ass DJ.
อยู่ครับสวัสดีครับ
บังเอียดเซียนว่าวตัวนี้
เย้สวัสดี อยู่สวัสดีครับวันนี้พอมาเซียนว่าวตัวนี้เหมือนที่ฟันบอกครับวันนี้บังเอียดได้เอาธนูของว่าวสองห้องมาใส่ตัวนี้ซึ่งมันค่อนข้างจะ
หนักกว่า
รอบที่แล้วมันค่อนข้างจะเบาหัวนะที่มันแกว่งอ่ะแล้วก็สายอกบังเอียดมัดสูตรที่เอวนี้นะสูตรทั่วไปแต่ว่าของบังวุฒเซียนว่าวอ่ะจะน่าจะเป็น3ส่วน4 4ส่วน8 2 2 2 4 8 8 8 5 3 3 10อะไรเนี้ยก็เลยใช้สูตรนี้ฉะนั้นบังเอียดเลยลองเอาธนูของ ว่าวอีสาน ว่าวสองห้องมาลองดูตอนนี้ของบังวัตตะขึ้นไปแล้วข้างสนามเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าของเราจะสู้กับบังวัตตะได้ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วตามอะไรกันเลยทุกคนเชง
ตา
ฟัง
เก็บซ้ายเลยไม่ต้องปล่อยซ้ายแล้วเก็บซ้าย
โอเคเดี๋ยวเราจะบนให้บังพิษถือได้ โอเคบังพิษ
ไม่ ผมบน
เอาพิษจะบนเองเหรอ
ผมถือบังเอียดบน
นั่นเลยบังเอียดถือให้เอียดบนให้บังพิษถือ
ธรรมดา
ตัวนี้เป็นสูตรของว่าวบังวุฒนะครับทุกคน ซึ่งตัวสีแดงนู่นลอยไปกับสายลมแล้ว เรามาดูตัวสีน้ำเงินกัน
โอ้ยเลยนู่นเลยนู่น
จริงเหรอ
นู่นนู่น
น้อยของคุณตาโอ้โหขึ้นดีเอาพิษถือท้าย มาเอากล้องมาเงียดไปบนจากด้านหลัง นี่ทุกคนเราจะพาตัวนี้ไปโยนให้มันฟิตเล่น มาดูกันว่ามันจะเฉียวหรือเปล่า นี่ ให้สายมาเลยลูกพี่ โอ้โหโอ้โห นี่ทุกคน เราจะโยนทีเดียวขึ้นเลยนั่งพิษนะ นี่คน สวยมาก เพราะอารมณ์ดีมาก เอาพร้อมหรือยัง ลมไม่รู้อยู่ปลือแต่ว่า ถูกแล้วทางนี้เอา ทางไหนกันเนี่ยทางนี้เหรอ ถูกแล้วถูกแล้วเปลี่ยนพร้อม โอ้ย โอ้ไปเลยทุกคนโอ้โห โอ้ขึ้นดีโอ้ยเฉียวเฉียวเอ้ยโอ้ย เฉียวไปทางซ้ายเดี๋ยวเงี้ยแต่งให้ คือพูดง่ายๆว่าคนเล่นเล่นไม่เป็น เดี๋ยวเงี้ยแต่งให้ก่อนถ้าคนเล่นเล่นไม่เป็นเดี๋ยวเงี้ยไปเล่นเอง เล่นพลือว่าวเฉียวได้เลย ที่จริงว่าวไม่น่าเฉียวแล้วมา ไม่ใช่ นี่มันแต่งง่าย ครับผมแป๊บนึงทุกคน นี่มันแต่งง่ายทุกคน เห็นบางพิษบอกว่ามันเอียงซ้ายใช่ไหมเราต้องแต่งสายก่อนแป๊บนึงบางพิษ เราแต่งสายก่อน ครับผมนี่แต่งสายออกก่อนนะ เราต้องให้สายมาฝั่งนี้เลย แป๊บนึงนะทุกคนนี่เราไล่สายออก โอเค เราบนขึ้นใหม่พี่พานเอาพี่พานโยนนะกุมเอวกุมเอว เตรียมพร้อมนะ เอาบนบังพิษวิ่งเลย แล้วคนวิ่งกาวิ่งแกเป็นอันละเดย มาเดี๋ยวป้าบนเอง เอาเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไป ยังเฉียวเลย ให้สายเลย ให้สาย ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นดีด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าใช่ใช่เฮ้ย มาบนมาบนบังเอียดเล่นเอง ครั้งที่สองแล้ว คนเล่นเล่นไม่เชื่องเลยมาฟานเดี๋ยวป้าแต่งก่อน ลมแรงมากทุกคนมาป้าแต่งก่อนลูกลมแรงมากเนาะนี่ฟานเนาะ ฟานเลยก่อน เดี๋ยวบังเอียดแต่งให้ก่อนนะ มันค่อนข้างจะแหว่งเยอะนะ โอเคแป๊บนึงเราแต่งได้อีกหนึ่งเลย โอเค แป๊บนึงนะเราขอโอเคขอแต่งก่อนนะแป๊บนึง โอเค ตอนนี้มันจะแต่งสายออกแล้วแล้วก็แต่ง เองด้วยแป๊บนึง
อย่าให้ตกกัน
แป๊บนึงเดี๋ยวมันแต่งให้
ตกนะ
เอากุมที่มึงโอเค
ถ้าตกอ่ะ
ไม่ตกอยู่แล้วถ้ามึงเล่น
รอเลย
รอดูเลย พี่รอดูเลยถ้ามึงเล่นนี่คือไม่มีคำว่าตกอยู่แล้ว
ถ้าไม่ตกนี่เดี๋ยวโดดน้ำเลยโดดน้ำในโอ่งบ้าน
ถ้าโบนเอาถือมึงไปถือฐานเอง มาทุกคนมาดูเซียนเขาเล่นกันเมื่อกี้ให้ลูกเด็ดเล่นไงนู่นนู่นลูกเด็ดลูกเด็ด ลูกเด็ดเล่นไม่เป็นทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดู ว่าเขาเล่นกันยังไง มาทุกคน ไปเลย พร้อมบน ดูทุกคน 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 ดู ถูก เดี๋ยวเบอร์ไม่ใช่ ตากล้องทำไอ้นู้เย่ทุกคนทำเองเย่ มาดู มาไงแต่งเอง ตากล้องทำเองเย่เดี๋ยวไงไปแต่งก่อน ไม่ใช่เลยนะทุกคนธนูมันเอียงเมื่อกี้ตอนที่ตาต้องโบนนั้นมึงเห็นเลยตากล้องธนูมันเอียงเมื่อกี้ เดี๋ยวมึงแต่งสายสูงไหม
โอ้ย
รอบนี้ขึ้นชัวร์แน่นอน1,000,000%เพราะบังเอียดแต่งใหม่แล้ว เมื่อกี้ แอดนั่นเมื่อกี้มันเยอยู่นะทุกคน คือ ตากล้องมันทำเยทุกคน มารอบนี้ขึ้นแน่นอน1,000%เอ้า ตากล้องถือที่มาทุกคน รอบนี้ขึ้นแน่นอน บังเอียดมั่นใจด้วยความเป็นเซียนของบังเอียด ไปดูกัน มาทุกคนพร้อมแล้ว ตากล้องเดี๋ยวเลยไม่ทันเลยว้ายตากล้องบนไม่เป็นเลย แต่งให้ตรง ไม่ทันได้ส่งเสียงที่โยนแล้ว ให้ตรงให้ตรง ยับไปเลยบังเพชร ตากล้องเราอย่าไปเลยอย่าไปเลย ตากล้องไม่ทันได้ส่งเสียงที่อ่ะ ตากล้องเก็บบนจัง เอาไว้ตรงนะตากล้อง อย่าไปเลยอย่าไปเลย เว้นที่เผื่อมั่ง พร้อมไหม เดี๋ยวเลย ก็แค่ถามว่าพร้อมไหมก็โยนแล้วโอ้โดยตากล้องเอ้ย ตากล้องแต่ให้ตรง แค่ถามว่าพร้อมไหมก็โยนแล้วตากล้องเรา ก็ถามว่าพร้อมไหม ตรงแล้วยัง เอาไว้ตรงแล้วมึงพิษ เอาไว้ตรง พร้อมไหม บน ขึ้นแล้วทุกคน เห็นไหม โอ้ย ยังเฉียวเลยแต่ว่า โห โหมันยังเฉียวเลยนะแต่ว่าเงียแต่งได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ถ่ายไปดูเลย มันก็ยังเอียงๆอยู่นิดนึงนะ
เรียกไงว่าซื้อ
โอ้โหเอาดิปันถือ ปันถือ <laughs> เอาปันถือ เอาปันถือ <laughs> โอเคป้าถือเองป้าถือเองมา เอาพิษมา ขึ้นแล้วขึ้นได้ไหม เป็นไงพิษ แต่ว่ามันยังเฉียวอยู่นิดนึงเลยพี่เด้อ
เดี๋ยวว่าปักวัน
มันพิษมันยังเฉียวนิดนึงเลย
เสียว่า
แต่ว่าก็แทงดี
ปักวัน
ไม่ปักไม่ปัก มันเงียแต่งแล้ว เอาถือ
มึงถือทำไมล่ะ
เอาให้เล่นดิให้เล่นดูว่าขึ้นแล้วยัง มั่นใจได้ยังว่าขึ้นทีนี้ ขึ้นผ้าแข็งไว้ตัวนี้ เห็นไหมบังเอียด ครับ เป็นไงเป็นไงแต่งได้ไหมเดี๋ยวบังเอียดจะเอาลงมาใหม่แต่งไม่เฉียวเลยคอยดูนะโอเคไหมเดี๋ยวให้บังพิษวิ่งหน่อยเดี๋ยวนะโอเคมา
เอานะเอา
เงียดเอาลงเองถือไว้ มา เงียดเอาลงเองเอาถือไว้เลยอ่ะเขาเอาลงให้ดูว่าวิธีเอาลงมาปลือ ตอนนี้มันก็ขึ้นนั่นแหละทุกคนแต่ว่าลมมันแรงมันก็เลยแข็งซ้ายนิดนึงเดี๋ยวเราจะเอาลงมาแต่ง เอาฟิตถือดีกว่าถือกล้องด้วยแล้วก็ถือนั้นด้วย โอเคได้ไหม ถือมือนึงได้นะ
ได้
โอเค โอ้เก่งมาก
ตั้งอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ตั้ง
อ๋อตั้งก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยดู
ได้แล้วเขียนมึงนะ
นี่จะเอาลงมาเดี๋ยวบนใหม่เนาะ เพราะว่าไอ้นี่มันแข็งซ้ายอยู่ใช่ไหมนี่มันใช่ไหม
ใช่เก่งซ้าย
แต่ว่าพาแรงมาก วิท โอ้โหวิทโอ้
โอ้
ว่า โอ้วิทพาแข็งหน่อย ว่าทุกคนช่วยด้วย มันไม่ยอมไม่ลงเลยนะวิท
ทำไมไม่ทำว่าวเครื่องบินให้ด้วยอ่ะ
เอาเครื่องบินบางอย่างไม่ได้ว่างครับพี่
มันพี่เคยทำแล้วมันขาด
ใช่ใช่เดี๋ยวบางอย่างขอเอาตัวนี้ลงก่อนแล้วก็แต่งใหม่เพราะว่ามันพาแรงมาก แล้วก็สายมันตึงด้วย
พี่ขอซื้ออันนี้ได้ไหม
ตัวนี้3,800
3,800
โอ้ขึ้นดีมาก
แต่ว่าพี่ไม่เอียดทันบ้านเป็ดเด้อ
ไอ้ทุกคนดึงยากนะ
เอียดทันบ้านเป็ดเด้อ
ใช่ใช่แป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวป้าเอาลงก่อน
ออกก่อนน้องออกก่อน
ไม่ดูไหนเลยน้องแกไหม พี่ต้องซื้อก่อนเพราะว่าพี่ชอบคันนี้
เดี๋ยวป้าจะเอาลงมาแต่งก่อน
ลงเนี่ย
อ่ะสบายมากมึงอย่าเอาลงได้อยู่แล้วมึงพิษดู เพื่อความตึงของมึง
โอ้โหลง
โคตรตึงอ่ะทุกคนมา โอเคตากล้องพร้อม
เอ้า
โอเค
แล้วไงถือกล้องอ่ะ
บังฟิตอะไรถือกล้องเว้ยวิ่งด้วย
เดินมาเพื่อ เดี๋ยว
ฟิตวิ่งเอง
เอา
ไหนไม่ให้ถือเดี๋ยว พร้อมเบิร์ด
โอ้ย
รอบนี้ไม่น่า
เฉียวขวาแล้วรอบนี้
ว่าเฉียวขวาแล้วกี้
เฉียวขวา มันไงโอ้ย โอ้ย เฉียวขวามาเงียด
ฮะ
เฉียวขวาเว้ย
เอาลงมาแต่งก่อนเยอะเกินเยอะเกิน
แล้วเฉียวขวาเว้ย โอ้ย
ธนุไม่ใช่ ไอ้นุเกินทุกคน มึงอยากไอ้
แต่ ไปขวาเกิน
ไปขวาเกินเดี๋ยวเอาลงมาอีกเอาลงมาอีก หลายคนงงๆว่ามึงอยากทำยังไงใช่ไหม มึงอยากตึงวิทย์ แก้ได้ใช่ไหมวิทย์ มันเยอะเกินใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่โง่เอียงหนักเลยอ่ะเอียง
ปกติมันเอียงซ้ายใช่ไหม
ไอ้นี่เอียงหนักเลยอ่ะ
ไปขวาเลย
ไปแต่ขวาเหมือน
เอาไหมเอาไหม
ลงเหมือนขึ้นบินลงเหมือนขึ้นบินเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
หมุนลงมา
อ๋อหมุนหมุนน้ำเว้ยเลยเหรอ โอ้ยมีการหลอกด้วย เดี๋ยวเยอะเกินเยอะเกิน ครับ เดี๋ยวป้าแต่งไหมลูก
ตรงนี้นั่งนั่งเลย
ธนูเหรอ โอเคเดี๋ยวป้าแต่งให้ก่อนนะ
ไหนมันปื้อ
เอียดเดี๋ยวมันไปบน
แต่มันตึงเนี่ยได้แล้วแบบนี้1,000,000%โอเค บังพิษจะบนหรือว่าจะวิ่งอย่าวิ่งเล่น
เอียด
วิ่งนะ
เอียดมัน
มาป้าถือเอง
เอียดมันไปบน
โอเคให้นี่ฟันบน บังพิษวิ่งไงดีอัน
นั่งนะ
อ๋อที่ฟันอยู่อย่างงี้เดี๋ยวหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว
เดี๋ยว
กลุ่มตรงนี้กลุ่มตรงนี้ กลุ่มคนเดียวคนเดียวคนเดียวครับคนเดียว
ดู
เอาตัวนี้นะ
เอาเลย มาถึงเลย
เอาตัวนี้นะคนเดียวนะไม่ต้องถือกันนะ เดี๋ยวเล็กก่อนเล็กก่อนลูกเล็ก
ไปก่อนไปก่อนจอดก่อน
บังพิษพร้อมไหม บังพิษพาสายไปดูเลยไปใกล้เลย คนวิ่งเราก็ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการทำงานนักเท่าไหร่ แต่มาดูกันว่าจะวิ่งได้ไหม พร้อมไหมคุณเพชร มึงวิ่งไปเลย นี่ปันเดี๋ยวปอบัวว่ายืนก็ยืนเลยนะ
โอเคเอียดบอย
เออโอเคป้าปล่อยนะเดี๋ยวนะ พร้อมไหมคุณเพชร พร้อมไปวิ่งเลยไปไป โอเคขึ้นดีแล้วรอบนี้ โอ้ขึ้นดีเลยรอบนี้ไม่เฉียวแล้ว เอา มาซ้ายเรา มาดูกันว่าจะดีเหลือเดิม
มันก็ไม่มีลมมันเบาๆ
ไปทุกคนไป มาตามตากล้องว่าขึ้นดีไหม เอาว่ามาเน่เดี๋ยวมึงเล่นให้ โอ้แทงไม่หยุดเลยนะ ไปดูทุกคน มันเบอร์ แทงดีไหมรอบนี้ นี่ไม่ตายให้เขาดูนะ อังวิทยืนตีเฉย
เลยดู
โอ้ทุกคนดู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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหรอบนี้ โอ้ไม่เฉียวใช่ไหมแต่มันลงไปนั้นเลยเนาะ
มันลงแล้วมันขึ้น
ใช่มันไม่เฉียวแล้วรอบนี้ทุกคน
ลมมันแรงไง
ใช่โอ้วันนี้มันเงียแต่งไว้รอบนี้ดีมากเลย ขึ้นดีทุกคนดูธนู
ลอยฟันลอยเอา
พี่ปานถือดูว่าลอยไหม
เอา
เอาวิทย์ปล่อยเลยดิ ปล่อยเลยวิทย์ปล่อยเลย
ไปแล้วไปแล้วนี่
เออมันนั่งมันนั่งเลยมันนั่ง
อ๋อ โอเคไหม
ชอบไหมชอบไหม นู่นทุกคนขึ้นดีมากเลย โอ้โหขึ้นลอยนะตัวนี้ โอ้ วิทย์ดูว่าลอยไหม ลอยไหม เฮ้ยวิทย์วิทย์ โอเคโอเค ตากล้อง เป็นไงบ้างตัวนี้ ขึ้นดีเลยไหม ตึงมือไหมให้เกียรติยืนถือบ้างเลย บังเปา ตัวนี้พิสูจน์ได้เป็นยังไง ขึ้นลอยไหม 3,800ได้ไหมตัวนี้ โอเคทุกคนดู ธนูอีสานนะตัวนี้ ธนูว่าวสองห้อง บังนิฟานมาได้ เดี๋ยวเราจะค้างคืนไปสัก10 คืนเนาะเดี๋ยวเราก็มาเก็บกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้มึงเกี่ยวกับบังฟิตขอตัวลาไปก่อนเจ๋งเป้งบังฟิตมีช่อง TikTok หรือยัง
ไม่มี
มีตา
มีก็ได้
บอกให้เขาไปติดตาม
มี
ช่อง TikTok อะไร บังฟิตไหม
บังฟิตก็ได้
สวยเจ๋งเป้งเข้าไปดูคลิปต่อไปด้วยตรงนี้ทุกคนจัดไปน้องๆโอ้นู่นทุกคนนู่น
โอ้ย
โอ้